สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้สวนอิ่มสุขของลุงสายนะครับ จะ ตามที่ได้อัปเดตกล้วยสองเครือนะครับกล้วยสองเครือก็คือตัวนี้นะครับกล้วยมาฮอย ไปเมื่อสักเดือนกว่าๆนะครับ ตอนนี้สุกแล้วนะครับ ลักษณะ การสุกนะครับ สุกติดเครือเลยนะครับขณะนี้สุกแล้วนะครับ กินได้แล้ว ทานได้เลย อร่อยครับ แต่ยังไม่สุกทุกลูกนะครับ เพราะฉะนั้น วิธีการก็คือตัดไปบ่ม นี่ครับเครือที่หนึ่ง ครับ สุกเยอะนะครับสุกเยอะ และเครือที่สองนะครับ นะครับกล้วยแฝดหรือกล้วยมาฮอยนะครับ ของสวนลุงสายนะครับ ถ้าสนใจนะครับ สนใจก็ทักมาซื้อได้นะครับ หน่อละตั้งแต่ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันบาทนะครับ แล้วแต่ขนาดนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะแค่นี้ก่อนนะครับฝากติดตามกดไลค์กด ติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ